สวัสดีครับพบกับรายการ Unbox Manga อีกแล้วนะฮะผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะฮะ แต่ว่ามีของมาส่งอีกแล้วแต่เช้าเลยวันนี้ ยังนอนไม่เต็มที่เลยนะครับ โอเค ของที่ส่งมาในวันนี้นะฮะสั่งผ่าน Shopee มาอีกแล้ว อ่าไหนดูกันสิสภาพกล่องเป็นไงบ้าง ก็ สภาพดูดีอยู่นะฮะแต่ว่าโอ้ ฝั่งนี้ยุบยุบยุบมากเลย โอเคแต่ของข้างในจะเป็นยังไงบ้างเสียวๆเหมือนกัน เพราะผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าข้างในเป็นไรแต่ดูจากชื่อคลิปก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ <laughs> มาพลิกฝั่งก่อนโอ้ย โอ้ย โอ้โห คัตเตอร์ เอ้ยไม่ใช่คัตเตอร์สิฟุตเหล็กมันจะเอาออกไหมเนี่ย ขออนุญาตนะฮะ โอ้ย โอเคนะครับ ปึ๊บ อืม ขออภัยด้วยถ้าจะดูลำบาก แต่ เอ่อยากกินจริงๆงั้นเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนแกะเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเรามาเปิดพร้อมกันไปดีกว่านะฮะ โอเค ฟืบโอ้โห โอ้โหห่อมาอย่างดีเลยนี่ผมเปิดผิดฝั่งไหมเนี่ย <laughs> ผมน่าจะเปิดผิดฝั่งนะเพราะจริงๆเขาน่าจะเปิดกันข้างล่างไอ้ข้างเอออีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า เออเอาเป็นว่าผมขออนุญาต เคลียร์มันก่อนแล้วกัน อ่าเห็นข้าวข้าเห็นข้าวข้าวแล้วมามามา อู้ อันนี้มีอะไรด้วยอ๋ออันนี้เป็นน่าจะ เอ่อเป็นไส้แกนกลางของมันหรือเปล่า แต่ไม่ได้สนใจตัวนี้แล้วเพราะนี่ครับผม <coughs> เราสนใจไอ้ ตัวนี้นะฮะอ่า อู้ ขาวมาเชีย หนักพอสมควร โอเคเห็นอย่างนี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้แล้วฮะว่ามันคืออะไร มันคือ box set นะครับผมมันคือ box set เออให้ดูสภาพด้านข้างก่อนไหม อืมมันขาวนวลดีจังเลย เอ๊ะมันขาวผิดปกติหรือเปล่าวะ โอเค งั้นมาครับเรามาดูข้างหน้ากันดีกว่าหนึ่งสองสามฟิบ เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อเขาห่อมาอีกชั้นหนึ่งเหรอ โอเคเขาห่อมาอีกชั้นหนึ่ง ตกกระจายหมดก็ว่าทำไมมันเนียนแปลกๆวะ แกะบับเบิ้ลกัน โอ้ อุ้ย มือเดียวอีกแล้วโธ่ ลำบากลำบนจริงเลย สงสัยคงต้องซื้อคัตเตอร์มาใช้แล้วมั้งนี่ อ่า โอ้โห ห่อมาหนามากนะฮะ กันกระแทกมาอย่างดี เอ้ย โอเค ชึบ ชึบ อ่า เปิดออกแล้วชั้นหนึ่ง เอ่อ ฉีกมันเลยแล้วกัน บับเบิ้ลนะ <laughs> ผม คงไม่เก็บไว้เล่นแล้วฮะ มีเยอะมากอยู่แล้ว ถือว่าห่อมาได้ดีนะครับ เห็นทางร้านเขาบอกว่านี่เป็นมาตรการใหม่ของ Shopee นะ เรื่องการห่อสินค้าเนี่ย ผมเลยไม่แน่ใจว่า ก่อนหน้านี้เขาห่อแบบนี้หรือเปล่า แต่ โอ้โห อันนี้ถือว่าห่อมาดีมากฮะ ห่อมาแน่นหนา แล้วก็ ใส่กระดาษมาอีกชั้นหนึ่ง นี่ผมชอบว่ะ <laughs> ดูเซอร์ไพรส์ดีนะฮะ ดูเซอร์ไพรส์ดี แต่ก็ <coughs> โอ้โห มานะฮะ เสร็จ ฟึบ เออ พอจะเห็นข้างในหรือยังเอ่ย เอ่อ เห็นข้างในหรือยังเอ่ย น่าจะยังไม่เห็นเท่าไหร่นะ โอเค เราก็ อ่า ทีนี้เรามาเปิดข้างในต่อเลยดีกว่านะครับ การแพ็คห่อมาเนี่ยผมชอบมากเลยนะ แต่ เอ้ย ไอเวน โอ้ตรงนี้ มุมนี้นะฮะ มุมนี้เลย มุมนี้เลย อ๋อ ไม่ มุมนี้บุบนะฮะ อืม ข้างในจะเป็นไงวะเนี่ย แกะดูเลยดีกว่า เอ้ย โอเค ให้ถ่ายนะฮะ เรื่องอะไร ให้เวลาสามวิฮะ หนึ่ง สอง สาม ไปละ ไม่รอละ ฟึบ ฟึบ โอ้ ไม่ my god โอ้โห อย่างนี้เสียลมมากนะฮะ โอ้โห บุบอย่างนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบุบมาตั้งแต่ที่ ที่ร้านเลยหรือเปล่า หรือเป็นที่ขนส่ง แต่ผมดูแล้วน่าจะตั้งแต่ที่ร้านเลยแหละ เพราะถ้าเขาห่อบับเบิ้ลมาขนาดนี้แล้วมัน มาบุบตรงมุมตรงนี้นะฮะ แย่นะฮะ <coughs> แย่นะฮะ แย่นะฮะเนี่ย โอเค ส่วนถามว่าการ์ตูนเรื่องนี้คือเรื่องอะไรนะฮะ นี่เลยครับ เรื่องนี้เลยครับผม อุ้ย นี่กลับฝั่งเหรอ <laughs> โอเค แต่ดู แต่ดู ดูสภาพโดยรวมของ box ตัว box มันก่อนนะฮะ โอเค ปึ๊บ อ่า นี่ นี่คือฝั่งซ้ายนะครับ นี่คือข้างหลังนะฮะ อุ้ย แต่หนังสือร่วง โอ๊ย นี่คือ ข้าง ขวานะฮะ อันนี้คือข้างบนอ่า เรื่องนี้เลยครับ รักลับลับข้ามหอของนายหมากับน้องแมวนะฮะ อ่า โอเค เรามาดูกันว่าผมได้อะไรจาก บล็อกตัวนี้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับก็คือ แน่นอนครับเล่มเล่มหนึ่งถึงสิบหก นะฮะจบเล่มหนึ่งถึงสิบหกจบนะครับรู้สึกว่าเล่มสิบหกที่ขายมากับบล็อกเนี่ยจะเป็นเออจะไม่มีราคานะครับจะไม่มีราคา เออผมขออนุญาตฮะเพราะว่าผมต้องขอเช็คดูก่อนว่ามันได้ของมาครบหรือเปล่า แต่ที่เห็นแน่ๆเลยคืออ่ามีนิยายนะฮะมีนิยายมาเล่มหนึ่ง แต่ <coughs> มีอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่า ไอ้นี่ ไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหนังสือ แล้วก็ อ่านิยายนะครับ นี่คือตัวของนิยายนะครับ เออนิยายเหรอวะไม่ใช่นิยายเหรอ น่าจะเป็นเอ่อคล้ายๆแบบว่า เรื่องย่อนะฮะเรื่องย่อหรือตอนพิเศษนะครับ ตอนที่ศูนย์อ๋อตอนที่ศูนย์นะครับ <coughs> แล้วก็นี่ครับ อีกอันหนึ่งครับก็คือโปสการ์ดขอบคุณนะฮะ จากทางนักวาดนะครับ โอโอเค ถือว่า ดีอยู่นะฮะดีอยู่ อ่าส่วนตัวหนังสือเขาก็ให้มาครบครับร้านนี้ เอ่อ เป็นมือหนึ่งนะฮะทุกเล่มเลยนะฮะมือหนึ่งไล่ตั้งแต่เล่มหนึ่งไปเลยนะฮะ โอเค เรื่องนี้เนี่ย <coughs> เอาจริงๆผมมีประวัติกับมันนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่า เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้คิดอยากจะเก็บตอนแรกฮะเป็นเรื่องที่ไม่ได้คิดอยากจะเก็บเป็นเรื่องที่ เห็นว่าเอ้ยชื่อเรื่องดูจากชื่อเรื่องแล้วมันแบบ มันการ์ตูนผู้หญิงปะวะแม่งน่าจะแบบว่าการ์ตูนรักๆใสๆธรรมดานะฮะก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดว่ามันน่าจะสนุกหรืออะไรนะฮะ แล้วก็ไปถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเป็นเนื้อเรื่องแนวแบบว่าโรมิโอจูเลียตนู่นนี่นั่นไปนะฮะเราก็บอกว่า เอ๊ะถ้าเป็นแนวนั้นมันน่าจะเป็นการ์ตูนแบบว่า รักน้ำเน่าหรือเปล่าวะ น่าจะไม่ใช่จริตเรานะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดจะซื้อมันมานะฮะจนกระทั่งเอ่อ box set ตัวเนี้ยมันขายไปไกลมากแล้วนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนก็มาบอกที่หลังว่าอ๋อมันเป็นเรื่องแบบภายในโรงเรียนนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ดันมาสนใจสนใจเนื้อเรื่องมันนะตอนนั้นพอดีฮะณตอนที่ไอ้บล็อกเพี้ยเนี่ยราคาแม่งสูงมาก ราคามันแพงมากนะฮะ แล้วก็คิดอยากจะซื้อมันมาตลอดนะครับ แล้วเวลาเข้าเฟซไปทีไรนะฮะเข้า Facebook ไปเนี่ยก็จะเจอพวกขาย box set แบบนี้นะฮะขาย box set ตัวนี้เลยนะฮะในกลุ่มซึ่งมันราคาแพงมากครับราคาอยู่ที่ สองพัน up นะฮะ รวมหนังสือด้วยแล้วนะ เป็นมือหนึ่งอย่างเงี้ยราคา สองพัน up นะฮะ บางคนก็กดไป สองพันหนึ่ง สองพันสอง เลยก็มี ซึ่งมันแพงมาก ทั้งที่หนังตัวหนังสือเองเนี่ยฮะ ถ้าเป็นแบบตามสันเลยนะ รวมราคาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่พัน พัน พันไม่ถึงหนึ่งร้อย ประมาณ พันแปดสิบ บาทนะฮะ เล่มหนึ่งถึงสิบหก ประมาณนั้นนะครับ เอ้ย เล่มหนึ่งถึงสิบห้า ประมาณนั้นฮะ แล้วก็ตัวบล็อกเนี่ย แต่เดิมเนี่ยเขาจะไม่ เขาจะมีแค่เล่มสิบหกนะครับ เอ่อ ตัวหนังสือแถมมาแล้วก็โปสการ์ด แล้วก็จะมีไอ้แกนกลางตัวนี้นะฮะ ดันมาอยู่ ดันมาอยู่อย่างนี้นะฮะ ดันเล่มสิบหกมาอยู่อย่างนี้นะครับผม แล้วพอเราเวลาเราซื้อมาเนี่ย เราก็คือถอดแกนกลางออก แล้วก็เอาเล่มหนึ่งถึงสิบห้ามาใส่นะฮะ ซึ่งก็ดีนะฮะสำหรับคนที่ตามเก็บเล่มมาตั้งแต่เล่มหนึ่งอยู่แล้ว ก็คือมาซื้อเล่มสิบหก เล่มจบพร้อมไอ้ตัวบล็อกนี้เลยนะครับ แต่ว่าทีเนี้ย ราคามือหนึ่งอ่ะ ด้วยความที่ว่ามือสองเนี่ยราคามันโดดมาก แต่ถามว่าราคามือหนึ่งมันเท่าไหร่นะฮะ ไอ้บล็อกตัวเนี้ยนะครับ ราคามือหนึ่งมันอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตอนแรกที่ออกมานะฮะ สามร้อยแปดสิบบาท แต่ว่าผมเคยเห็นที่เขาขายแค่ตัวกล่องอย่างนี้นะฮะ ตัวกล่องเนี่ยเฉยๆนะฮะ ขายแพงสุดเนี่ยอยู่ที่ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทที่ผมเคยเจอนะครับ แค่ตัวกล่องเนี่ยนะฮะ แปดร้อยห้าสิบบาทเลย มัน มันขึ้นไปสี่ร้อยกว่าบาทเลยนะฮะ สี่ร้อยแปดสิบกว่าบาทเลยนะครับ แพงมาก มัน กะแบบว่า <laughs> ขายแล้วแบบอยู่ได้เลยนะฮะ แต่ว่าไอ้ ถามว่าไอ้แปดร้อยกว่าบาทนั้นมีคนซื้อไหมมันก็มีคนซื้อนะครับ แล้วมันก็หมดไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะฮะ ทีนี้ผมก็เห็นใน Facebook เนี่ยเขาชอบเอามาลงขายนะ ลงประมูลกัน <laughs> ไอ้เราก็คิดอยู่ว่ามัน limited จริงหรือเปล่าวะ ไอ้บล็อกเคียเนี่ยทำไมมึงมีลงขายทุกอาทิตย์ทุกวันเลยวะ แต่ก็มีนะครับ ไม่ซ้ำหน้าเลย มีลงขายตลอดนะฮะ แต่ว่าราคา สองพัน up ทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วทีนี้ผมดันมาเจอบล็อกตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นะฮะ ใน Shopee นะครับ <laughs> เจอด้วยความบังเอิญนะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ผมก็เลยแบบ โอ้โห รีบกดมาเลยนะครับ แต่ว่า <laughs> เป็นยอมเป็นหนี้เป็นสินเอา ไม่เป็นไร ยอมโดน ยอมโดนป้ายยาอีกรอบ โอเค สภาพหนังสือนะครับ ที่เขาให้มา อืม ก็อย่างที่เห็นนะ เล่มสิบหก จะแปลกกว่าชาวบ้านเขานิดหน่อยฮะ เล่มสิบหก ถ้าซื้อมาจาก box นะฮะ ซื้อมาพร้อม box อันนี้ให้เป็นที่สังเกตเลย เขาจะไม่มีราคานะครับ จะไม่มีราคาสันนะฮะ เพราะว่า มันราคาเนี่ยมันรวมกับ box ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่แถม เขาเลยไม่ติดราคาสันมา ผมไม่รู้ว่าไอ้ เล่มสิบหกเนี่ยเขาของ box เนี่ยที่แถมมาเนี่ยเขาปริ้นปกเป็นพิเศษแบบไม่มีไม่มีราคาหรือเปล่านะฮะ ไอ้แต่รู้สึกว่าถ้าเป็นเอ่อซื้อที่ไม่ใช่พร้อม box ตัวเนี้ยนะฮะ ไม่ใช่พร้อม box set ตัวเนี้ยมันจะมีราคาแปะอยู่นะ ถ้าผมถ้าผมไม่พลาดนะ โอเค ส่วนเรื่องความสวยงามของกล่องเนี่ย ผมแบบ อืม ใช้ได้นะฮะ เนี่ยมันขัดใจเนี่ยมันบุบอยู่ตรงเนี้ย โถนิดเดียวเองพ่อหนุ่มเอ้ย แต่ไม่เป็นไรนะฮะ หัวเสียแต่เช้าเลยกู <coughs> โอเค ตอนแรกผมคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้เนาะ แต่มันอันจริงๆจริงๆเล็กแค่นี้เอง โอเค แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่าดีนะ อืม ด้วยความที่ว่ามันเป็นหนังสืออีกเรื่องนึงที่แบบว่าเราอยากอ่านช่วง ช่วงที่มันออกมาแล้วนะฮะ เพื่อนก็เล่นซื้อกันไปหมดแล้ว แต่เราเนี่ยยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้หนังสือในคิวเหลืออยู่เยอะมากนะครับ อ่า ต่อมาสภาพหนังสือนะครับ จริงๆสภาพหนังสือเนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดอยู่แล้วแหละ เพราะมันเป็นของรักพิมพ์อะเนาะ เอ่อ โอ้ย แกะยาก เดี๋ยวขออนุญาตนะ ไม่ถนัดมือซ้าย อ๋อ อ๋อ อ่า โอ้ย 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 ยากเย็นเหลือเกิน โอเค มา ตัวสภาพหนังสือเองนะครับ สภาพของหนังสือเองนะฮะ แน่นอนครับ ด้วยความเป็นของรักพิมพ์อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะฮะ ก็คือโห ห่อมาดีมากนะครับ ห่อมาดีมาก อ่า ห่อมาสวยงามฮะ ดูแล้วแบบว่ามันน่าเก็บจริงๆนะ แล้วก็ ตัวหนังสือก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เป็นของรักพิมพ์เนี่ยแหละ <laughs> มันก็ปกตินะฮะ แต่ว่าผมยังไม่แกะนะฮะ ผมยังไม่แกะ ผมรอก่อนแล้วกันนะครับ รอให้ถึงเวลาของมันฮะ เดี๋ยวผมจะได้หยิบมาอ่านแน่นอนครับ <laughs> หรือไม่แน่ผมก็อาจจะไม่อ่านด้วยนะ ไม่แน่ผมก็อาจจะไม่อ่านด้วย <laughs> อาจจะยืมเพื่อนอ่านเอา แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เก็บ เก็บใส่บล็อกนี้ไปฮะ ชิวๆ โอเค ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย ส่วนตัวผมนะ ที่ซื้อจากร้าน Shopee เนี่ย ก็ถือว่ายังแพงอยู่กับราคา เอ่อ ราคามือหนึ่งที่มันขายนะช่วงแรกนะฮะ แต่ถามว่าณตอนเนี้ยมันหาซื้อได้ไหม ที่ถูกกว่าเนี่ยผมก็ยังหาไม่ได้นะ เคยเห็นบิดประมูลอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ ราคามันไปจบที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอง มือหนึ่งเหมือนกันเลย หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ว่าเจ้าของคอมเมนต์นะ เจ้าของโพสต์นะ เขาไม่ขายนะ เขาไม่ปล่อย เพราะเขาให้ผ่านนะ ให้ราคาผ่านอยู่ที่ สองพัน บาทนะฮะ เนี่ย คุณคิดดูดิ ราคาผ่านมัน สองพัน บาททั้งนั้นเลย ไปดูใน Shopee หลายๆร้านฮะ บางร้านก็ให้ที่ สองพัน นะฮะ แต่ว่าร้านนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วเขามีอยู่ เออ ตอนแรก <laughs> ตอนแรกมีอยู่สี่กล่อง ผมก็จัดมากล่องนึงฮะ โอเคก็ ก็ดีนะฮะ จัดมากล่องนึง รีบ รีบเลยอะ คือตอนแรกเนี่ย ที่ผมเข้าไป Shopee เนี่ย <laughs> อยากจะเล่าให้ฟังหน่อยนึง คือผมจะเข้าไปซื้อ เอ่อ ถุงฮะ บับเบิ้ล หรือไม่ก็พวกแบบว่าแผ่นใสห่อปกนะฮะ เพื่อจะมา เพื่อจะมารักษาหนังสือนะฮะ แต่ว่า ดันมาเจอไอ้เซ็ต ไอ้ ไอ้เซ็ตห่านี่พอดีนะฮะ เห็นมันขึ้น เอ๊ะ มันราคา พันเจ็ดร้อย นี่ มันมีกี่อันเอ่ย เข้าไปดู โอ้ย มันมีอยู่สี่อันฮะ ก็เลยคุยกับเพื่อนนะฮะ แล้วก็กดมาเลยนะฮะ เพื่อนก็บอกว่า อ่า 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 ช่วยสานฝันเด็กมันหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้วก็ให้ยืมตังมานะครับ โอเค นี่กูเป็นหนี้อีกแล้วนะเนี่ย <laughs> ด้วยความโลภนี้ โอเค แต่คำว่าของมันต้องมีมันเลยต้องจัดนะฮะ อ่า ส่วนคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ รีบ unbox อย่างไวเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันตอนเช้ามากครับ แล้วผมแบบ ได้ของมาแต่เช้าเลย แล้วต้องไปทำธุระต่อ โอเค งั้นขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
めくるめく時の彼方へ奇跡が導く出会いが限りのない夢を乗せて二人を導くから大きな壁を乗り越える。その。